แอนตี้เข้ามาแซะเรื่องการแต่งหน้าของลิซ่าขณะช้อปปิ้งกับเพื่อนต่างวงมินะ Twice ด้านแฟนคลับเม้นไม่คิดว่าจะสนิทกันขนาดนี้ หลังจากที่น้องลิซ่าบลัคพิงค์ได้เดินทางกลับเกาหลีก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันอีกแล้วค่ะ ซึ่งล่าสุดมีคนไปเห็นน้องลิซ่าเธอกำลังเดินช้อปปิ้งอยู่กับเพื่อนๆสาวๆต่างวงอย่างมินะวง Twice ซึ่งก็พากันเซอร์ไพรส์อย่างหนัก แล้วก็แห่แชร์กันสนั่นในโลกโซเชียลทีเดียว ซึ่งในภาพจะเห็นได้ว่าทั้งสองคนดูสนิทสนมและสดใสมากๆ แต่ที่ทำหลายคนอึ้งก็เพราะว่าไม่คิดว่าทั้งสองคนจะสนิทกันขนาดนี้ค่ะ เพราะก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าน้องลิซ่าและมินะรวมไปถึงมินนี่ G-Idle และสาวจีฮโยจากวง Twice อีกหนึ่งคน เคยได้มีการเผยภาพที่พวกเธอรวมตัวกันไปเที่ยวด้วยกันมาแล้ว แต่หลังจากนั้นพักหลังเราก็มักจะเห็นสาวลิซ่านัดเจอกับมินนี่ซะเป็นส่วนใหญ่ จึงไม่คิดว่าจะได้เห็นโมเมนต์ดังกล่าวของเธอกับสาวมินะนั่นเองค่ะ แต่เรื่องนี้ก็ไม่วายเกิดดราม่าเบาๆค่ะ เพราะมีเหล่าแอนตี้เข้ามาแซะน้องลิซ่าในเรื่องของการไม่แต่งหน้า งานนี้ก็ทำให้เหล่าแฟนคลับของน้องลิซ่าออกมาตอบโต้เกี่ยวกับประเด็นนี้กันอย่างมากมายค่ะ อาทิเช่น การที่คนดังสามารถยอมรับหน้าสดตัวเองได้ พาหน้าสดตัวเองออกสาธารณะได้ แปลว่าเขาสามารถใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาได้ ไม่ต้องแบกความคาดหวังของวงการบันเทิงไว้ตลอดเวลา ใช้ชีวิตสบายๆได้ ถ้ามัวแต่ห่วงสวย ก็จะทำตัวเองเครียดเปล่าๆ อยู่ในวงการบันเทิงต้องแต่งหน้าทำผมแทบตลอดเวลาอยู่แล้ว เจ้าตัวเขาคงอยากจะพักผิวพักผมบ้างเป็นเรื่องธรรมดา อย่าไปสนใจแอนตี้ที่คอยหาเรื่องแซะน้องเลย แอนตี้มีหน้าที่ไม่พอใจทุกสิ่งบนโลก ปล่อยพวกเขาไปจ้ะ โดยก่อนหน้านี้ค่ะน้องลิซ่าได้เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับประเด็นศิลปินลิซ่าและ lalisa มโนบาล มีจุดเหมือนจุดต่างกันอย่างไรบ้าง ซึ่งน้องลิซ่าได้ให้คำตอบว่าฉันว่าพวกเธอไม่ต่างกันมากค่ะบลิงอาจจะรู้แล้วว่าฉันเป็นคนเปิดเผย และตรงไปตรงมา ฉันไม่เก็บงำความคิดและพฤติกรรมของตัวเอง เวลาเจอคนที่เพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรก ฉันจะพยายามโชว์ให้พวกเขาเห็นว่าฉันเป็นคนยังไง และจะไม่แกล้งทำตัวให้ดูดีในสายตาคนอื่น ฉันจะคิดว่าโทษทีนะ แต่ฉันก็เป็นแบบนี้ เพื่อนๆมักจะคอยบอกฉันว่าเธอไม่ค่อยแต่งตัวเท่าไหร่นะ เพราะฉันชอบใส่ชุดนอนและหน้าสดไปเจอเพื่อนค่ะ งานนี้แฟนคลับส่วนใหญ่ที่เคยได้เจอน้องลิซ่าก็เข้ามาบอกว่าหน้าสดของน้องลิซ่าสวยมาก สวยแบบเป็นธรรมชาติ ยิ่งผิวของน้องลิซ่าเป็นผิวที่มีสุขภาพดี ซึ่งเธอก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแต่งหน้าตลอดเวลาค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ